หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์นะคะมีอดีตสวสมบูรณ์ทองบุราณค่ะ
ครับ
มีพลเอกโทษค่ะพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีค่ะอดีตสววรินทร์เทียมจรัสอาจารย์อาทรพาทีพัฒนะแล้วก็อาจารย์ได้ฤกษ์หมื่นนาอานค่ะ
ก็ยังมีอีกหลายท่านที่เราอาจจะ
เอ่ยหมดนะคะ
ไม่หมดเช่นท่าน สมศักดิ์โกศยสุข
ค่ะก็ไปร่วม
นะครับ มีหลายท่านที่เราอาจจะเอ่ยนามไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ก็ท่านผู้ชมที่อยู่ที่บริเวณลานพระบรมรูปนะคะก็คงจะได้เห็นภาพเหตุการณ์จริง
ครับ
เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนไทยนะคะที่ต้องการจะปกป้องผืนแผ่นดินไทยค่ะรวมไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังติดตามช่อง 13 สยามไทยอยู่ณขณะนี้ท่านใดที่สะดวกนะคะก็ยังเดินทางไปร่วมกับกลุ่มที่อยู่ที่บริเวณลานพระบรมรูปได้อยู่ใช่ไหมคะคุณศักดิ์ชัย
ครับได้ครับคือถ้าหากว่า ท่านณเวลานี้ท่านอาจจะบอกโอ้ติดภารกิจไปไม่
ค่ะ
ท่านอาจจะไปที่สนามชัยไปฟังสรุปผลของการยื่นครั้งนี้นะครับสรุปการเคลื่อนไหวที่สนามชัย
ค่ะ
นะครับว่ามันยังไงจะทำยังไงกันต่อไปเมื่อเรายื่นให้ผู้คนที่คิดว่าจะต้องรับผิดในส่วนที่แผ่นดินของเราจะต้องเสียหายไปเนี่ยทั้งกองทัพบกทั้งศาลฎีกาทั้ง UN
ค่ะ
นะเราจะได้รู้กันว่าเขาว่าโอ้โหไม่สะดวกเลยช่วงนี้กำลังฝึกงานอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะพักเที่ยงได้ไหมพักเที่ยงแล้วลางานเลยครึ่งวัน
หรือ
ได้ไปที่สนามชัย
ถ้าสมมติก็ยังไม่สะดวกอีกก็ร่วมลงขันกับเราก็ได้ใช่ไหมคะคุณศักดิ์ชัย
อ๋อลงขันนะครับ ทำยังไงครับ
ก็ร่วมถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกจริงๆนะคะแต่อยากมีส่วนร่วมค่ะท่านก็ร่วมช่วยลงขันสนับสนุนการชุมนุมนะคะโดย เป็นแนวร่วมร่วมกับแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะคะที่บัญชีของธนาคารกสิกรไทยสาขานวมินทร์36ค่ะเลขที่ 077-2-16006-4 ค่ะอีกครั้งนะคะเลขที่ 077-2-16006-4 ค่ะก็ธนาคารกสิกรไทยสาขานวมินทร์36นะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกไปธนาคารค่ะก็อาจจะไปไปรษณีย์แทนแล้วก็ร่วมส่งของเหลือใช้กู้ชาตินะคะมาร่วมโครงการของเหลือใช้กู้ชาติค่ะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข 0896779882 ค่ะหรือว่าหมายเลข 0831978608 ค่ะแต่ถ้ายังไม่สะดวกยังไม่มีของเหลือใช้อะไรนะคะก็สามารถที่จะส่งชื่อนามสกุลแล้วก็ เลขที่บัตรประชาชนของท่านค่ะเพื่อที่จะมาร่วมคัดค้านอำนาจศาลโลกต้านรัฐบาลทุจริตนะคะส่งมาได้ที่ตู้ปน14ปนฝคลองกลุ่มกรุงเทพ10244หรือว่าที่ช่อง13สยามไทยนะคะส่งมาทางไปรษณีย์ได้ที่เลขที่ 50/81 เมืองทองธานีซอยดี4หมู่6จังหวัดนนทบุรีรหัสไปรษณีย์ก็ตอง120นะคะ 1120 ค่ะแต่ว่าถ้าไม่สะดวกหรือว่าอยากที่จะมีอะไรปรึกษานะคะกับทางช่อง13สยามไทยนะคะจะส่งวิธีอื่นได้หรือเปล่าก็โทรมาสอบถามได้ที่หมายเลข 029602135 ค่ะ 029602135 นะคะโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามได้
ครับ คุณพัชชาครับตอนนี้รายชื่อนะครับเท่าที่เราทราบรวบรวมมาได้ทั้งหมดณเวลาเนี้ย1,300,000
ค่ะ
รายชื่อ
โอ
นะครับ
้
แต่เราก็ยังต้องการอีกครับถึงแม้ว่า
ค่ะ
มากมายยังไงเราก็ต้องการเราไม่มีจำกัดครับ
คือเราต้องการไปเรื่อยๆเพราะว่าถึงตอนนี้ศาลโลกก็ยังไม่ได้ตัดสินอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ยังส่งมาร่วมได้อยู่ค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ ทีนี้ทราบจากทาง ที่ หน้า ลานพระรูปบอกว่ารถตุขาของกทมตอนนี้ถูกสกัดกั้นจากคนที่ไม่ปรารถนาดี
อืม
ทีนี้มันบาปนะคุณพัชชาทราบไหม
ค่ะ บาปยังไงอะคะ
คนเราเนี่ย จะอึจะถ่ายจะปัสสาวะเนี่ยคุณไปห้ามเขาเนี่ยบาป รถพวกนี้ปล่อยเข้ามาเถอะ
เขามีทุกข์อยู่ไม่ให้เขาปล่อยทุกข์ออกไป
ไปสกัดกั้นไม่ให้เขามาเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วเกิดพี่น้องเขาทำตรงนั้นมัน เรียรายขึ้นมามันไม่นั่นคนเรามันห้ามไม่ได้เวลาจะถ่ายจะอุจจาระจะปัสสาวะครับก็วอนนะครับวอนท่านผู้ที่สกัดกั้นนะครับมันเป็นบาป
ใช่ ค่ะ แล้วก็ให้ใจกันนะจริงๆเราก็คนไทยเหมือนกัน
เรื่องพวกนี้บาป คุณพระชาถ้าเกิดคุณไปสกัดกั้นนะเดี๋ยวเถอะ
ค่ะ
เวลาคุณจะถ่ายไม่ออกปัสสาวะไม่ได้โอ้คราวนี้มันจะมาหาคุณนะก็วอนนะครับว่า อย่ามาสกัดกั้นในเรื่องเหล่านี้กันเลย
แล้วไม่อยากจะบอกไม่อยากจะนึกถึงเบื้องหลังหลังจากชุมนุมเสร็จแล้วแล้วความสกปรกจะเป็นยังไง
ครับ
สงสารไปถึงผู้ที่เขาต้องมาทำความสะอาดด้วย
ครับ
ลองกลับไปดูตัวเองนะคะว่า
ครับ
สกัดกั้นเนี่ยจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครมากมายจำนวนมหาศาลสักแค่ไหนก็เป็นบาปอย่างคุณศักดิ์ชัยบอกนะคะแต่จะเกรงกลัวหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึง
ครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะถ้าไม่เกรงกลัวเนี่ย เวลาคุณเจ็บป่วยเนี่ยคุณอาจจะถ่ายไม่ออกต้องสวนก้น คุณปัสสาวะไม่ออกคุณต้องสวนปัสสาวะ อย่าไปสกัดกั้นนะครับ
ทรมานจริงๆ ค่ะ
ครับ
ก็ขณะนี้
เอาแถลง
ค่ะขณะนี้ก็มีการแถลงการขอตัดไปที่ถ่ายทอดสดนะคะ
เอาตัดไปที่
ขอเพิ่มรายชื่อมาด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรอสัญญาณแป๊บหนึ่ง ครับเดี๋ยวจะไม่ทันข่าวเที่ยง ข่าวผู้ว่าโปรยมาถึงผมแป๊บหนึ่งแล้วฮะ สุขุมพันธ์เบอร์16พงศพัฒน์เบอร์9เสรีพิสุทธิ์เบอร์11โคสิตเบอร์10นะฮะ นี่ นะฮะ อธิวัฒน์เบอร์1นะ เดี๋ยวพร้อมนะครับ ครับสวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับพี่น้องคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินทั่วทั้งประเทศนะครับวันนี้เรามาที่จุดบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับซึ่งแกนนำยืนอยู่ตรงด้านหน้าผมนี้นะครับหลายท่านนะครับก็มีทั้งท่านอาจารย์ชัยวัฒน์วงศ์ท่านสมบูรณ์ทองโบราณหม่อมหลวง วันวิภาจรูญโรจน์ท่านพลอากาศโทวัชระนุชาคินีนะครับท่านสมศักดิ์โกศยสุขคุณสุนทรรักลงคุณทศพลแก้วทิมาคุณอาทรพาธีพัฒนะคุณแซมดินเลิศบุตรคุณประเสริฐเลิศยโส ดร.มาลีรัตน์เยศคุณนะครับคุณวีรพลโสภา นะฮะ หม่อมหลวง วิภาจรูญโรจน์ท่านพลอากาศโทวัชระลุทาคินีนะครับท่านสมศักดิ์โกศยสุขคุณสุนทรรักลงคุณทศพลแก้วทิมาคุณอาทรพาธีพัฒนะคุณแซมดินเลิศบุตรคุณประเสริฐเลิศยโส ดร.มาลีรัตน์เยศคุณนะครับคุณวีรพลโสภา ท่านสมศักดิ์โกศยสุขคุณสุนทรรักลงคุณทศพลแก้วทิมาคุณอาทรพาธีพัฒนะคุณแซมดินเลิศบุตรคุณประเสริฐเลิศยโส ดร.มาลีรัตน์เยศคุณนะครับ
และจะเดินขบวนเพื่อปฏิบัติภารกิจ ที่เราคิดว่า เราจะต้องยืนหยัด ว่าราชอาณาจักรไทยไม่มีใครจะมาแบ่งแยกได้ ราชอาณาจักรไทยจะไม่มีคณะอะไรที่จะมาใช้อำนาจแทนประชาชนที่จะไปยกให้ใครได้ ฉะนั้นในการต่อสู้เพื่อเข้าสู่เป้าหมายดังกล่าวที่ผมสรุปแล้ว วันนี้แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินขอยืนยันให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้สบายใจและหนักแน่นว่าเราได้เคลื่อนไหวโดยยึดถือ รัฐธรรมนูญและเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญโดยมาตรา 70 รัฐธรรมนูญระบุว่าบุคคลมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 71 สำคัญเลยบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศรักษาผลประโยชน์ของชาติ การเคลื่อนไหวกรณีไทยกัมพูชาเข้ามาตรา 71 โดยตรงทั้งป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ว่าดินแดนจะไม่ถูกแบ่งแยกท้องทะเลซึ่งมีขุมทรัพย์มหาศาลจะไม่ถูกใครปล้นไป สิ่งที่ผมสรุปมา 70 71 เป็นหน้าที่เมื่อจะทำหน้าที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ตามมาตรา 63 ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ มาตรา 64 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันเป็นหมู่คณะ มาบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดการพูด มาตรา 87 จะไม่ถูกใครปล้นไป สิ่งที่ผมสรุปมา 70 71 เป็นหน้าที่เมื่อจะทำหน้าที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ตามมาตรา 63 ว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ มาตรา 64 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมกันเป็นหมู่คณะ มาตรา 45 บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดการพูด มาตรา 87 ที่จะต้องตอบโต้ว่า มีท่านนายก ผู้นำเหล่าทัพบางท่าน บอกว่าอย่าเอาเรื่องกรณีไทยกัมพูชาหรือดินแดนเป็นเรื่องการเมืองผมจึงจำเป็นต้องยก 87 ที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่า รัฐต้องดำเนินการตามแนวนโยบายการมีส่วนร่วมของประชาชนดังต่อไปนี้ อนุ 2ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจทางการเมือง บอกว่าเรื่องอธิปไตยอย่าเป็นเรื่องการเมืองทำไมรัฐธรรมนูญเขียนไว้ในมาตรา 7 วงเล็บ 2 เราว่าเราจะต้องส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจทางการเมือง ฉะนั้นในเรื่องของรัฐธรรมนูญการทำหน้าที่ของประชาชนการเคลื่อนไหวของประชาชนเป็นการเมืองทุกเรื่อง โดยเคลื่อนไหวภายใต้เจตนารมณ์และเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญฉะนั้นขอให้รัฐบาลผู้นำที่เราเอื้อมเหลืออะไรนะเอื้อมเหลือทนแล้วนั่น ได้เข้าใจ แล้วก็อ่านเป็นไหมหรืออ่านรัฐธรรมนูญสะกดผิดอีกเราจะได้รับรู้กันนะครับมาตราวงเล็บที่ 4 ยังเขียนต่อรัฐต้องส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมืองด้วยซ้ำไป ฉะนั้นที่ใครบอกว่าอย่าทำอะไรเป็นเรื่องการเมืองไปอ่านมาตรา 87 ใหม่นะครับ เราวันนี้ณเวลาที่พร้อมแล้ว 49,773 รายชื่อ พ่อแม่พี่น้องที่ ห่วงใยแล้วส่งชื่อมาอยู่แล้วชื่อไหลไม่หยุดเนี่ยเราแถลงที่นี่เป็นทางการเลยเรายังเปิดรับต่อไปจนกว่าเรื่องไทยกัมพูชาจะจบลงด้วยว่าดินแดนที่เป็นของไทยก็เป็นของไทย ท้องทะเลไทยที่มีขุมทรัพย์มหาศาลซึ่งเป็นของไทยเป็นของไทย ไม่มีพรรคไหนรัฐบาลไหนจะมายกให้ใครไม่ได้ทั้งสิ้น พี่น้องทั้งหลายครับ ผมอยากจะสรุปต่อว่าภารกิจวันนี้เราจะ จุดแรกที่จะเดินขบวนเคลื่อนขบวน 11 นาฬิกาจากลานพระรูป เราจะไปหยุดจุดแรกที่เชิงสะพานมัฆวาน บริเวณสำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยเพื่อยื่นรายชื่อพี่น้องประชาชน ซึ่งเสนอมาที่แนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินพร้อมทั้งหนังสือคำร้องของเรา ต่อเลขาธิการสหประชาชาติและต่อตุลาการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือคนไทยเรียกว่าศาลโลกเพื่อยืนยันเจตนารมณ์ประชาชนฐานะเจ้าของอำนาจธิปไตยตามรัฐธรรมนูญรับรองดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ขอให้ สหประชาชาติ และศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ด้วยความชอบธรรมและกฎหมาย ตลอดจนเจตจำนงในการก่อตั้งองค์กรสหประชาชาติ ในการรักษาและพิทักษ์ไว้ซึ่งสันติภาพชาวโลกด้วยการเพิกถอน ยุติการกระทำทั้งปวงของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเกี่ยวกับอธิปไตยดินแดนบูรณภาพและผลประโยชน์ของชาติของราชอาณาจักรไทยโดยพลัน นี่เป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง ประชาชาติไทยทั้งมวลไม่ยอมรับโมฆะกรรมใดๆ ที่กระทำโดยรัฐบาล และนักการเมืองที่ขายชาติทรยศชาติและปล้นชาติ ที่สมคบกันยกดินแดนและผลประโยชน์แห่งชาติให้กับรัฐอื่นอย่างเด็ดขาด ข้อที่สามประชาชาติไทยทั้งมวล ยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไม่มีความเกี่ยวข้องผูกพันใดๆ ในการกระทำใดๆหรือในการพิจารณาใดๆหรือในการมีคำสั่งหรือคำพิพากษาใดๆของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่มีเขตอำนาจ และไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาหรือคำสั่งใดๆเกี่ยวกับราชอาณาจักรไทยอย่างสิ้นเชิงในทุกกรณี นี่คือภารกิจของเราวันนี้ต่อองค์ระหว่างประเทศ ว่าสหประชาชาติและศาลโลก เสร็จจากนั้นเราจะเคลื่อนขบวนต่อไปที่บริเวณศูนย์บัญชาการกองทัพบก หน้าสนามมวยราชดำเนินเพื่อเอารายชื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหมดมาล้านรายชื่อ และก็หนังสือข้อเรียกร้อง ต่อกองทัพแห่งชาติยื่นต่อท่านผู้บัญชาการกองทัพบก ประชาชาติและศาลโลก เสร็จจากนั้นเราจะเคลื่อนกระบวนต่อไปที่บริเวณศูนย์บัญชาการกองทัพบก หน้าที่ผมกล่าวมาแล้วเป็นผู้รับผิดชอบกองทัพแห่งชาติร่วมกัน เพื่อให้กองทัพแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่ตามเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญมาตรา 77 ที่เขียนไว้ว่า รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันของพระมหากษัตริย์ ยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยและจำเป็นเพียงพอเพื่อ
อธิปไตยและบูรณภาพแห่งเขตอำนาจรัฐและต้องจัดให้มีกำลังทหารอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยและจำเป็นและเพียงพอ เพื่อ พิทักษ์รักษาเอกราชอธิปไตยความมั่นคงของรัฐสถาบันพระมหากษัตริย์ผลประโยชน์ของชาติและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันนี้คือภารกิจต่อกองทัพแห่งชาติ จุดสุดท้ายที่เราจะเคลื่อนขบวนไปก็คือที่ทำการศาลฎีกา เพื่อยื่นรายชื่อหนังสือ แล้วก็รายชื่อประชาชนกว่าล้านรายชื่อแล้วก็หนังสือถึงท่านประธานศาลฎีกา ในฐานะที่ท่านเป็นประธานอำนาจตุลาการ เพื่อให้ท่านกรุณาแบกรับภารกิจหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เพื่อพิสูจน์ให้คนไทยเห็นเชิงประจักษ์ว่า หลักการปกครองที่ระบุโดยรัฐธรรมนูญมาตรา 3 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ทรงใช้อำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของปวงชนผ่านรัฐบาลผ่านสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาผ่านศาลแล้วก็หลักการนั้น3อำนาจดุลถ่วงกันได้ วันนี้อำนาจนิติบัญญัติดุลถ่วงอำนาจบริหารไม่ได้การเอาเรื่องของประเทศไทยซึ่งถูกฟ้องเป็นจำเลย ไปขึ้นศาลโลกโดยไม่ผ่านมติรัฐสภาตามมาตรา 190 ของรัฐธรรมนูญแปลว่ารัฐบาลทำโดยพลการ การที่รัฐบาลยึดถือบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อปี 2543 เป็นเหตุให้เกิดเรื่องพิพาท แล้วก็เป็นการยอมรับการแผนที่1:200,000 ซึ่งทำโดยฝรั่งเศส แล้วศาลโลกเมื่อปี 2505 ไม่ได้รับแผนที่นี้อยู่แล้ว รัฐบาลกลับไม่ยอมยกเลิก แล้วรัฐสภาอำนาจนิติบัญญัติก็ทำอะไรไม่ได้ก็แปลว่ากรณีไทยกัมพูชาอำนาจบริหารและนิติบัญญัติดุนถ่วงกันไม่ได้เลย เมื่อไม่ได้เลยก็เหลือภารกิจอำนาจตุลาการก็ไปตกอยู่ท่านประธานศาลฎีกาท่านจะต้องทำให้เกิดการดุลถ่วงกันให้ได้ มิฉะนั้น ราชอาณาจักรไทยก็จะถูกแบ่งแยกหลังจากคำพิพากษาโดยศาลโลกออกมา พี่น้องทั้งหลายครับถ้าที่เราไปยื่นทั้งหมด เราก็ต้องดูว่าผลจะเกิดขึ้นอย่างไรเพราะวันนี้ประชาชนทำเรื่องอย่างเป็นทางการแล้ว เอามติประชาชนกว่า1 ล้านคน เอาหนังสือชี้แจงเหตุผล แล้วก็ข้อขัดข้องใจแสดงเจตนารมณ์ที่จะยืนยันต่อบุคคลที่ผมระบุมาหมดแล้ว เราก็จะประเมินผล ว่าในเชิงประจักษ์นั้นจะเกิดผลอย่างไรหรือไม่ สิ่งที่จะต้องเคลื่อนไหวในการกดดันต่อไปหรือไม่อย่างไรขอรบกวนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้อง ไทยทั้งประเทศที่สนใจติดตามเรื่องนี้ว่าเราจะไปคุยกัน หารือร่วมกันที่สนามชัย เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วรับประทานอาหารหารือกันไปด้วย เพื่อออกมาเป็นมติร่วมกัน เพราะระหว่างแนวร่วมเคลื่อนไหวนั้นเรายึดหลักสร้างประชาธิปไตยไปด้วย ก็ขอยืนยันว่าภารกิจวันนี้ก็ อย่างที่ผมว่าสรุปมาอย่างนี้พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดจะมีข้อซักถามอะไรหรือไม่ครับ มีไหมครับ ทำเนียบ
ปิดล้อมทำเนียบจะเกิดหรือไม่อย่างไรต้องไปฟังผลการคุยกันที่สนามชัยอ่ะ เผื่อพี่น้องประชาชนเรียกร้องจะทำผมจะขัดขืนได้อย่างไร แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องได้คุยเรื่องเหตุและผลแล้วเห็นเป็น ก็ต้องยอมรับเพราะเราเป็นประชาธิปไตย เราจะมีมาตรการเป็นขั้นตอนไปฮะ นะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมในฐานะแนวร่วม แล้วก็มีประธานคณะต่างๆอีก 7-8 คณะ ที่จะทำตุ๊กตาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ความเห็นชอบเพื่อกำหนดมาตรการเคลื่อนไหวร่วมกัน รวมทั้งเรามีภารกิจจะต้องประสานความเข้าใจของกลุ่มต่างๆอีก นะครับที่รักชาติรักแผ่นดิน นะครับว่าเราจะร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกันอย่างไรกันได้บ้างนะครับ มีอะไรไหมครับ มีไหมครับ พี่น้องประชาชนใจร้อนกับสื่อมวลชนสื่อมวลชนก็ใจเย็นกว่าก็ต้องขอขอบคุณสื่อ
การเป็นขั้นตอนไปฮะ นะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมในฐานะแนวร่วม แล้วก็มีประธานคณะต่างๆอีก 7-8 คณะ ที่จะทำตุ๊กตาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ความเห็นชอบ เพื่อกำหนดมาตรการเคลื่อนไหวร่วมกัน รวมทั้งเรามีภารกิจจะต้องประสานความเข้าใจของกลุ่มต่างๆอีก การเคลื่อนไหวร่วมกัน รวมทั้งเรามีภารกิจจะต้องประสานความเข้าใจของกลุ่มต่างๆอีก นะครับที่รักชาติรักแผ่นดิน ครับว่าเราจะร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกันอย่างไรกันได้บ้างนะครับ มีอะไรไหมครับ มีไหมครับ พี่น้องประชาชนใจร้อนกว่าสื่อมวลชนสื่อมวลชนก็ใจเย็นกว่าก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชน ครับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องคนไทยทุกท่านขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยวเรารับมอบดอกไม้แป๊บหนึ่งนะท่านชัยวัฒน์ครับ ครับดอกไม้ พี่น้องมอบดอกไม้เป็นกำลัง ใจให้กับแกนนำเราเมืองเชิญท่านสมบูรณ์นะเชิญครับ มาแรงนะ แรงสักนิดนะ
พี่น้องเอ้ย พัทลุงว่ามา พี่น้องเอ้ย พัทลุงว่ามาวันนี้นะเป็นตัวแทนของจังหวัดพัทลุงนะครับ ทางภาค เหนือของ บริหาร
สะพานวัดพระบาทนะครับ
ทางนู้นก็จะเสียไอ้ทางภาคใต้สามจังหวัดภาคใต้ก็เขาจะเอาแล้วตรงนี้ไม่รู้
ศิลปิน จักรี เรายอม ทดแทนคุณพระองค์
เดี๋ยว
เราจะไม่ยอมให้ใคร
สวัสดีครับ
กดโกงแผ่นดินช้างเธอ เราจะพิทักษ์ปกป้อง ชาติไทยให้ยั่งยืนยง เราจะยึดถือศาสนาเพื่อทำดำรง ตรงไตรรงค์ปักผูกไฟไว้ชั่วนิรันดร์ พัฒนาประชาชนเถิดพี่น้องไทย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านก็ได้รับฟังแถลงการจากอาจารย์สุวัฒน์ สินสุวงศ์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ทราบอย่างชัดเจนนะคะทนายคะว่า
ครับ
เรื่องของกฎหมายวันนี้ที่เราไปเนี่ยเราก็แสดงออกโดยมีกฎหมายรองรับก็คือรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ
ครับ ครับ คือเราไปเนี่ยมีกฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับ
ค่ะ
เราไปโดยเรามีการชุมนุมเรียกร้องแผ่นดินของเราที่จะสูญเสียหรืออะไรเนี่ยเราไปโดย รัฐธรรมนูญรองรับคือ เราชุมนุมกันโดยปราศจากอาวุธ
ค่ะ
นะเราเป็นหน้าที่ของคนไทยที่จะปกป้องพื้นแผ่นดินไทยก็ไปยื่นที่ UN ว่า UN คุณอย่ามา ในลักษณะที่ว่า ต้องให้ความเป็นธรรม กับเราด้วยไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ศาลโลกนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ศาลโลกคงไม่มีอำนาจในการตัดสินคดีนี้ มันเกินขอบเขตของศาลโลกเราไม่ได้เป็นสมาชิกของศาลโลกอะไรก็แล้วแต่แต่เราก็ต้องไปยื่นที่ UN ในฐานะที่คนดูแลตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จะเคลื่อนขบวนไป
ค่ะ ที่ทัพบกค่ะกองทัพบก
ที่ ทัพบก กองทัพบกนี่เป็นแหล่งสำคัญเลยที่ว่า ทหารเนี่ยมีอำนาจรักษาพื้นแผ่นดินไทยโดยตรง
ค่ะ
อำนาจธิปไตยต้องดูแลความสงบความ เรียบร้อยของประเทศนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปที่อะไร
ศาลฎีกาค่ะ
ศาลฎีกานี่คืออำนาจของตุลาการ
ค่ะ
อำนาจตุลาการคือประเทศไทยปกครองโดยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็มีอยู่3อำนาจคืออำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการ
ค่ะ
ทีนี้กลุ่มผู้ชุมนุม หัวใจรักชาติเนี่ยคงจะมองเห็นแล้วว่า อำนาจบริหารกับอำนาจนิติบัญญัตินั้น
ค่ะ
คงจะช่วยไม่ได้ ก็เลยต้องหันไปพึ่งอำนาจตุลาการ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่เราก็ต้องไปยื่นที่
หลังจาก UN แล้วก็ไปกองทัพบกแล้วเราก็ไปศาลฎีกาเพื่อไปขึ้น
ศาล ณขนาดนี้ ในเราก็เดินจาก ลานพระรูป
ค่ะ
นะ
เราก็จะไป UN
เดินไป UN นะครับอยู่ในระหว่างการเดินไปที่
ค่ะ
UN นะครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็จะไปที่กองทัพบก
กองทัพบกซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงกัน
แล้ว เราก็จะเดินต่อไปวันนี้คือเราเดินทั้งหมด
ครับ เดินทั้งวันเลยหลังจากนั้นเราจะเดินไปศาลฎีกาซึ่งอาจจะไกลนิดหนึ่งเพราะอยู่ตรงท้องสนามหลวง
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมถึงบอกไงว่า พ่อแม่พี่น้องที่กำลังจะเดินทางมาร่วม ท่านอาจจะไปดักรอที่ UN เลยตอนนี้ไม่ต้องมาที่ ลานพระรูป
ที่ลานพระบรมรูปแล้ว
ไปดักรอที่ UN
UN
หรือจะไปดักรอที่กองทัพบกหรือจะไปรอที่ศาลแต่สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมไปด้วยคือ
กองทัพบก ค่ะ
น้ำดื่ม
น้ำ ค่ะ
นะแล้วก็มีผ้าไว้สำหรับเช็ดเหงื่อเช็ดไคลอะไรเพราะแดดมันร้อน
ใช่ ค่ะ ใช่
นะครับต้องเตรียมไปด้วยนะครับ
ค่ะอาจจะมียาดมมีอะไรไปนะคะจะได้เผื่อ้
ก็มาแดดร้อนต องเผื่อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เผื่อลุงป้าน้าอาที่เดินไปกับเรานะคะ
ครับเป็นลมเป็นแรงไปเพราะเราใช้วิธีการเดินเท้า
ใช่
ครับ
ค่ะเราก็ตั้งแต่เช้านะคะก็จะเห็นถึงความแน่วแน่แล้วก็มุ่งมั่นนะคะว่าใช้วิธีการเดินเพื่อที่จะจุดยืนชัดเจนนะคะว่าเรามุ่งมั่นจริงๆแน่วแน่จริงๆแม้จะลำบากแม้จะร้อนแม้จะเหนื่อยแต่ว่าเราก็จะทำเพื่อประเทศชาติใช่ไหมคะทนายศักดิ์ชัย
ครับ ครับ คือคุณวัชชาครับ ไม่ใช่มาเฉพาะ ชายแดนที่ใกล้เขมร
ค่ะ
เราฟังจาก ทางที่ ลานพระรูปเนี่ย
ชุมค่ะ
จากสตูลจากพัทลุงจากนครจากจังหวัด
มวลชน